บทเพลงธรรมะแห่งปัญญา นี่คือรายการเที่ยวธรรมถิ่นศาสนสถาน
ก้าวเดินตามรอยด้วยใจที่ศรัทธา แสงแห่งปัญญานำพาเราก้าวไป สู่ถิ่นศาสนสถานที่ซ่อนความหมายไว้ให้ใจได้พบความสงบภายใน ตามรอยศรัทธาพาใจสู่ความดีณศาสนสถานแห่งนี้ที่แสงธรรมส่องใจเดินไปพบธรรมะสะท้อนความหมาย สัมผัสความงามแห่งศรัทธาในใจ ก้าวเดินตามรอยด้วยใจที่ศรัทธา แสงแห่งปัญญานำพาเราก้าวไป สู่ถิ่นศาสนสถานที่ซ่อนความ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวธรรมถิ่นศาสนสถาน รายการที่จะพาทุกท่านมารู้จักกับวัดวาอาราม และโบราณสถานมากมาย ทั่วประเทศไทย วันนี้เราจะมาที่วัดโกรกกาก วัดโกรกกากเป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวมากมายที่น่าสนใจนะคะ
วัดโกรกกรากเป็นวัดเก่าแก่อายุเกือบ200 ปี มีหลักฐานว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2375 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี พุทธศักราช 2423 ที่นี่เคยปรากฏชื่อในจดหมายเหตุ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสต้นผ่านมาทางแม่น้ำท่าจีนและแวะจอดที่ท่าน้ำของวัดโกรกกราก
และนี่คือสิ่งที่ทำให้วัดโกรกกากแตกต่างจากวัดอื่น คือมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยสวมแว่นดำทำให้วัดโกรกกากแตกต่างจากวัดอื่นๆค่ะ
การที่พระพุทธรูปองค์นี้สวมแว่นดำมีที่มาจากโรคตาแดงที่เคยระบาดในหมู่บ้านโกรกกราก ชาวบ้านจึงมาขอพรจากหลวงปู่ และเมื่อหายจากอาการเจ็บตา ก็ได้นำทองมาปิดดวงตาขององค์พระ ต่อมาพระครูธรรมสาคร หรือหลวงปู่กับ เจ้าอาวาสในขณะนั้นจึงมีอุบายให้นำแว่นตามาสวมแทนการปิดทอง ซึ่งกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
วันที่ 15 ค่ำเดือนอ้ายเป็นวันสำคัญของทุกปี ซึ่งเป็นวันที่เราบูชาหลวงพ่อปู่ค่ะ
วันนี้มีที่มาจากเหตุการณ์ที่คนร้ายเคยลักลอบเจาะองค์พระเพื่อขโมยของมีค่า หลวงปู่กลับได้ทำพิธีบวงสรวงและอุดรอยเจาะด้วยทองผสมยางรัก นับแต่นั้นจึงกลายเป็นวันสำคัญที่ชาวบ้านมาร่วมไหว้ขอพรเป็นประจำทุกปี ชาวบ้านเชื่อว่าหลวงปู่เป็นที่พึ่งทางใจ โดยเฉพาะชาวประมงที่ออกทะเล พวกเขามักจะจุดประทัดไหว้ขอพรให้เดินทางปลอดภัยและจับปลาได้มาก ส่วนพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนทั่วไป ก็นิยมบีบแตรรถทุกครั้งที่ขับผ่านโบสถ์เพื่อแสดงความเคารพ
บายมหาสมุทรกว้างไป สัตตา มีปลาย จุก มา โอ พยา วันดิ้งใหญ่ ยิ่งไกลแต่นั้นในนั้น คือราชาตา นุ่งเงินเคลื่อนไหล แล้วแต่สักครั้ง คืนเย็นและนั้น ไปบุกสันเธอ เสียงของแดน ดังฟ้า ฟ้าดันแต่นั้นนี่วัดคง อิตากรบไว้ ละ มา ละ ไว้มัน ละกันหัน ศรัทธายังคง หินใต้หัน มีน้ำมา ยันหอยมวน พิญญา คุยพัง ป่า สมุทร อิงเลไลไกล สายน้ำใน มนเน เท่ากัน แต่ใต้คืน นั้นนั้นนั้นนี่เรื่องฟ้า น้ององครู หินนี้ ลา นา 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 มัน ลานังหัง สุขายคู อินใต้คำ ยิงมันลาลา อินหอยงู อินเน ไก คลา
วัดนี้เป็นอีกหนึ่งวัดที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ของประเทศไทย ที่มีความงดงามและโดดเด่น ใครมีเวลาอย่าลืมแวะมาเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
สู่ถิ่นศาสนสถานที่ซ่อนความหมายไว้ให้ใจได้พบ
ขอขอบคุณสถานที่ The Cable Factory วันนี้รายการเที่ยวธรรมถิ่นศาสนสถาน ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สถานแห่งนี้ที่แสงธรรมส่องใจเดินไปพบธรรมะสะท้อนความหมาย สัมผัสความงามแห่งศรัทธาในใจ ก้าวเดินตามรอยด้วยใจที่ศรัทธา แสงแห่งปัญญานำพาเราก้าวไป สู่ถิ่นศาสนสถานที่ซ่อนความหมายไว้ให้ใจได้พบความสงบภายใน